แฟนคลับหนุ่มศรรามโต้กลับยันให้เลขบัญชีนานแล้วโดนบล็อกจริง ดูเหมือนเรื่องราวจะยังไม่จบง่ายๆสำหรับดราม่ารอบใหม่ระหว่างหนุ่มศรรามกับอดีตภรรยากุ้งพลอยหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์กับประเด็นเรื่องหนี้สินที่ฝ่ายชายบอกว่าล่าสุดก็ต้องใช้หนี้แทนอีกครั้งแถมยังมีแฟนคลับของศรรามที่ออกมาเล่าเรื่องราวในอดีตว่าเคยถูกติ๊กยืมเงินด้วยโดยเมื่อเร็วๆนี้กุ้งพลอยได้ออกมาชี้แจงทุกประเด็นผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเองทั้งประเด็นยืมเงินพี่ที่สนิทกับเรื่องที่เคยยืมเงินแฟนคลับอดีตสามีฝากถึงคู่กรณีด้วยว่าถ้าเป็นหนี้กันถ้าจะทวงก็ติดต่อมาได้ขอให้มาทวงกับเราและก่อนหน้านี้ก็เคยขอให้อีกฝ่ายส่งเลขบัญชีมาแล้วล่าสุดแฟนคลับหนุ่มศรรามคนดังกล่าวก็ได้ออกมาโพสต์แชทใน ไอ จี ที่เคยทักไปคุยกับกุ้งพลอยโดยอีกฝ่ายเคยทักมาขอเลขบัญชีแล้วและตนก็ได้ให้ไปแล้วด้วยพร้อมแคปชั่นตอบโต้ถึงเรื่องนี้อีกครั้งดังนี้ต้องขออนุญาตพูดผ่านทางนี้นะคะ หลังจากที่ได้เห็นข่าวจากทางเพจและสื่อต่างๆได้นำเสนอในวันนี้เราขอชี้แจงเพื่อออกมาปกป้องตัวเองตามประเด็นดังนี้ หนึ่ง เรื่องที่จะดำเนินคดีฟ้องร้องเรื่องอะไรเราจะได้ทราบคนที่เสียหายคือเรา สอง เรื่องที่บอกว่าได้ขอเลขบัญชีมาตอนนั้นแล้วทางเราไม่ได้ให้เลขบัญชีอันนี้ไม่เป็นความจริงดูได้จากภาพคือการสนทนาครั้งสุดท้ายที่ได้ขอเลขบัญชีและได้ให้ไปแล้ว สาม ที่บอกว่าทำไมไม่ติดต่อมาหาเพราะว่าไม่ได้บล็อกอะไรอันนี้ไม่เป็นความจริงได้เคยมีการลบไลน์และบล็อก ไอ จี ของเราจริงไม่ได้ออกมาเพื่ออยากให้เป็นประเด็นอะไรแต่เราถูกกล่าวหาเลยขอชี้แจงว่าสิ่งที่เราพูดทั้งหมดคือความจริงเราพูดด้วยความสัตย์จริงทุกอย่างตรวจสอบได้